เพื่อนๆฟังทางนี้ เราจะเริ่มเก็บเงินเอาไว้ใช้กีฬาสีแล้วนะ เพื่อนๆโอเคไหม
โอเค
ให้ไอรีนเป็นคนเก็บเงินนะ
เดี๋ยวเราเอามาจ่ายนะ ครูคะ หนูคิดว่าเราควรเก็บตังค์ไปเรื่องก่อนจะถึงวันกีฬาสีนะคะ
อืมครูว่าก็ดีนะ จะได้สะดวกพวกเราด้วย แต่ว่ามีปัญหาอะไรก็มาปรึกษาครูแล้วกัน เดี๋ยวครูจะนั่งรอตรงนี้แหละ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเพื่อนคนละ20นะ
โอ้
มาแล้วเหรอ มามามา
ไม่ได้กินข้าว
ใครวะ
ไข่ก็ไม่ได้กินนะ
ฮะ มันเยอะมากเลยนะ ก็บอกแล้วไงว่าไม่สะดวก เออ ตามนั้นละกัน แค่นี้นะ
แฟนโทรมาเหรอ
อืม แฟนโทรมาถึงจะมีปัญหาพูดกับนางปะ
ไม่นะ แต่คนไหนอ่ะ
ก็คนนั้นแหละ
ไอ้มึงกูว่าเงินห้องหายว่ะ
ฮะ หายได้ไงอ่ะ
ก็เอาไว้ตรงนี้อ่ะ
ก็หายดิ
ก็คือเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้ววันนี้ว่าจะเอาไปฝากไว้อ่ะ แล้วมันจะหายได้ยังไงถ้าไม่มีคนมาเอา
ก็มันต้องมีแหละเอาไปกินแซลมอนเลยหรือเปล่า
และทำไมแบบไม่เอาไว้กับตัวเองล่ะ
ก็เก็บไว้ตรงนี้อ่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็เงินห้องอะดิจนจะถึงวันและดันมาหาย ยังหาคนขโมยไม่ได้เลย
เงินล่าสุดอยู่กับใครอ่ะ
ล่าสุดอยู่กับไอรีนแต่เจ้าตัวก็บอกว่าเงินอยู่กับตัวเองตลอดนะ
หายได้ไงอ่ะ
ก็นั่นแหละ
ฉันไปเรียนแล้วนะ
ไอเจนมึงไม่ไปเรียนเหรอวะ
ไม่ว่ะ
เออ เรื่องเงินอะเป็นไปได้ไหมที่ไอรีนจะเอาไปจริงๆอะ
แต่ท่าทางรู้สึกผิดมากเลยนะ แล้วใช่จริงเหรอ
เอ้าเป็นยังไงบ้างล่ะเงินหายตั้งหลายหมื่นลำบากแย่เลย
ใช่ค่ะ คุณครูคุยกับตำรวจหรือยังคะเขาว่ายังไงบ้าง
เห็นเขาบอกว่าต้องรออีกสักหน่อยนะ เพราะว่าติดอีกหนึ่งคดีอยู่ แต่ว่าครูก็ไม่เข้าใจตำรวจตั้งหลายคนทำไมไม่มาช่วยเราเพราะว่ามันก็เรื่องเงินทองอ่ะ
ใช่สิ
แล้วเจสงสัยใครบ้างล่ะ
คือตอนเนี้ยหนูสงสัยน้ำ หนูคิดว่าน้ำทำตัวแปลกๆคำพูดแปลกๆ เวลาคุยโทรศัพท์อะไรเงี้ย ก็อย่างเช่นว่ามันเยอะมากเลยนะ เราจะแบ่งกันยังไง หนูคิดว่ามันแปลกนะคะ
อืมครูว่าคำพูดก็น่าสงสัยจริงๆอะเดี๋ยวครูจัดการเองละกัน
ขอบคุณมากนะคะคุณครูหนูลาค่ะ ไอริน แกเอาเงินเก็บไว้ไหนอ่ะ
แล้วก็เก็บไว้ในซองไข่น้ำตาลนะ
จริงเหรอ
จริง
อ้าวน้ำไหนอ่ะ
ทิ้งงานอ่ะ
งานอะไรอ่ะ
งานอะรายงานอะ
ฉันว่าซองคุ้นๆอ่ะขอดูหน่อยได้ปะ
ไม่ได้
เผื่อเราค้างงานนี้ไงนะ เผื่อแผนกันหน่อยดิ
เห็นไหม ที่บอกงานก็คืองานไง
น้ำตามฉันมาหน่อยครูเรียกไปคุยอ่ะ
น้ำบอกครูมาเถอะนะ เจนเล่าให้ครูฟังหมดแล้ว
แล้วครูจะให้หนูบอกอะไรล่ะ
เจนงั้นออกไปก่อนนะครูคิดว่าน้ำแค่อาจจะต้องการเวลาส่วนตัวเจนออกไปกินข้าวเลยก็ได้
ก็ได้ค่ะ เจนมันไปแล้วค่ะครูจะเอาไงต่อคะ
โอ๊ย ครูว่าเราต้องเปลี่ยนแผนแล้วแหละ เอางี้ เราเอาตังไปใส่ซองไว้แล้วกัน แล้วก็ถ่ายรูปไปส่งเพื่อนในกลุ่ม แล้วก็บอกว่าเจอมันตกระหว่างทางอะไรประมาณเนี้ย
มันจะเนี่ยเหรอคะ เงินมันตั้งเยอะอะ
บอกว่าเจอมันในสภาพนี้ แล้วก็ว่าเจอมันตกระหว่างทางอะไรก็ได้
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะลองดูนะคะ
โอเค ครูต้องออกไปดูแล้วแหละ ว่าต้องเปลี่ยนแผน
เชี่ยกูมีเรื่องด่วนมาคุยกับกูหน่อย
เรื่องอะไรอ่ะ
มา กูรู้แล้วใครเอาเงินห้องเราไป
ใครอ่ะ
ครูไพลินกับน้ำเป็นคนวางแผนเอาเงินของห้องเราไป
ใช่หรอ
ใช่ดิ
จริงเหรอครูพายุเนี่ยนะครูไม่คิดว่าแกจะเป็นคนแบบนั้นอ่ะ
ใช่ดิน้ำกับครูไพลินอ่ะแกเอาเงินใส่ซองแล้วก็ทำตก แม่งกูไม่คิดว่าเป็นอย่างนี้จริง
ก็ไม่คิดใช่หรอมึง
จริงกูไปได้ยินมาถ้าไม่มีคนโทรมานะกูอะมีคลิปเสียงตั้งนานแล้ว
เชี่ยเรื่องจริงด้วย มีอะไรหรือเปล่าเจน
ไม่มีอะไร คือหนูคิดว่าน่าจะมีคนสมรู้ร่วมคิดมากกว่าหนึ่งคนก็เลยจะมาถามครูแต่ครูไม่อยู่อะค่ะ
แล้วเธอสงสัยใครล่ะ
หนูคิดว่าน้ำกับไอรินค่ะ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวครูจัดการเอง
ขอตัวนะคะ
เจน เจนเธอไม่สงสัยในตัวครูใช่ไหม ครูล้อเล่นไปเถอะ
ไหนวะ
เอางี้ ครูว่าเราต้องเปลี่ยนแผนแล้วแหละ เอาตังค์ไปใส่กระเป๋าเจน
ทำไมล่ะคะ แค่หนูรับเรื่องมันก็จบแล้วปะ
ครูคิดว่าเจนคงรู้เรื่องนี้หมดแล้ว
จริง
เชื่อครูเถอะ
เฮ้ย เจนมึงเป็นคนเอาไปเหรอ
ใช่ด้วยแม่งอยู่ในกระเป๋ากูได้ไงไม่รู้
กูว่าแล้วมึงอะ
โอ้
โอ้โหแล้วมาใส่ร้ายคนอื่น
เอาไปได้ไงวะ
เขาคือเขาหาตั้งนานมึง เขาไปทำอะไร
พวกมึงใจเย็นก่อนเจนอาจจะโดนใส่ร้ายก็ได้นะเว้ยปกติมันไม่ใช่คนแบบนี้อ่ะ
ก็มึงเพื่อนกันอะมันก็เข้าข้างกันอยู่แล้วปะ
แต่มันหลักฐานคาตาเลยนะ
เออ
แต่ที่ผ่านมาเจนมันก็ไม่เคยมีเรื่องอะไรแบบนี้เลยนะ
ไม่เคยมีก็มีได้ปะ
ทำไมคุณถึงทำแบบนี้อะคะ
เงินตั้งหลายหมื่นใครจะไม่เอาบ้างล่ะ
ทำไมคุณถึงโยนความผิดให้หนูล่ะคะ
เจนจะไม่เอาเรื่องครูก็ได้นะ ครูจะจัดการเรื่องนี้ให้ และจะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และจะช่วยแก้ตัวด้วย
ก็ได้ค่ะ หนูยอมแพ้คุณแล้ว
มึง กูรู้สึกผิดอะ กูจะช่วยมึงเปิดโปงเรื่องครูไพลินเอง
วันนี้เราจะมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เจนไม่ได้เป็นคนเอาไป แต่ว่า เขาแค่เก็บเงินได้อย่างที่เขาพูดนะคะ แล้วก็เงินที่เหลือเนี่ย ก็เงินมันก็เหลือแค่นั้น แล้วเจนก็
ขออนุญาตครับ ขอให้คุณไพลินครับ
ไม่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 ครูไม่เกี่ยวนะคะ ไม่ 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 ไม่ไม่ไป
เอาตัวมันไป
ไม่
ผอ.คะ นี่คือคลิปเสียงที่หนูอ่านมาได้ หนูสงสัยว่าครูไพลินมีเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ นี่คือเอกสาร
ผมขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับนักเรียน
ขอบคุณค่ะผอ.หนูขอตัว
ทุกคนนะครับ
นักเรียนทุกคนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครูไพลินมีส่วนเกี่ยวข้องกับการยักยอกเงินกีฬาสีของนักเรียนทุกคนและนี่คือเงินกีฬาสีของทุกคน ไม่มีแล้วขอตัวนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เจนเราขอโทษนะ